สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับ วิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ในเรื่องของฟังก์ชัน เอกซ์โพเนนเชียล และฟังก์ชันลอการิทึม นะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ครูได้ มอบหมายให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกใช่ไหมคะ ในข้อไหนคะ ข้อ 2 ใช่ไหมคะ ในข้อ 2เดี๋ยวเราไปช่วยกันเฉลยก่อนนะคะนักเรียนไปดู โจทย์ข้อ 2 นะคะ โจทย์ข้อ 2 เขาบอกว่า จากสมการให้นักเรียนทำอะไรคะ จงเขียนกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้ใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่า จาก y เท่ากับ 3 ยกกำลัง x y เท่ากับ 3 ยกกำลัง x แล้วก็กำหนด x มา เดี๋ยวเราไปดู x ที่ 0 ก่อนนะคะ ที่สมการ y เท่ากับ 3 ยกกำลัง x เมื่อ x เป็น 0 ใช่ไหมคะ เมื่อ x เป็น 0 ถ้า x เป็น 0 y เป็น 1 ใช่ไหม โอเคนะคะ ถ้า x เป็น 1 y เป็น 3 ใช่ไหมคะ ถ้า x เป็น 2 3 กำลัง 2 ก็เป็น 9 ถ้า x เป็น 3 3 กำลัง 3 เป็น 27 ใช่ไหม ด้านซ้ายก็เป็น 1 ส่วน 3แล้วก็1ส่วน 9 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงกราฟนะคะ ที่ x เป็น 0 y เป็น 1 นะคะ ที่ x เป็น 0 y เป็น 1 เดี๋ยวเราลงกราฟไว้ก่อนนะคะ ที่ x เป็น 1 y เป็น 3 ที่ x 2 เป็น y เป็น 9 ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ x เป็น 3 y เป็น 27อ๋อ ด้านซ้ายบ้างนะคะ ที่ x เป็น 1 y เป็น1ส่วน 3 แบบ นิดๆนะคะนักเรียนใกล้ๆเนาะ แล้วก็ที่ x เป็นลบ2 y เป็น ใกล้ๆนะคะ เป็น1ส่วน 9 นั่นเอง ลักษณะของกราฟนะคะ ลักษณะของกราฟ โอเค อันนี้ลักษณะของกราฟนะคะ ถ้าลักษณะของกราฟแบบนี้ x เพิ่มขึ้น y เพิ่มขึ้น x เพิ่มขึ้น y เพิ่มขึ้น ลักษณะนี้แสดงว่าเขาเป็นยังไงคะ เดี๋ยวสรุปก่อนนะคะ เป็นฟังก์ชัน เพิ่มใช่ไหมคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม กรณีที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือ a มากกว่า 0 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสรุปนะคะ ไปดูที่ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกไว้ใช่ไหมคะจงเขียนกราฟของสมการ จงเขียนกราฟของสมการใช่ไหมคะ จากฟังก์ชันจงเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับเศษ1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง x x เป็น0ก่อนเนาะ x เป็น0 y เป็น1ใช่ไหมคะ ที่ x เป็น1 y ได้1ส่วน3ที่ x เป็น2 y ได้เป็น1ส่วน9ที่ x เป็น3 y ได้1ส่วน27ที่ x เป็นลบ1 y เป็น3ใช่ไหมคะที่ x เป็นลบ2 y เป็น9นั่นเองเดี๋ยวเราพลอตกราฟนะคะว่าเขาจะได้เท่าไหร่ ที่ x เป็น0 y เป็น1ใช่ไหมโอเคค่ะที่ x เป็น1 y เป็น1ส่วน3ก็คือ1ใน3เนาะนิดเดียว ที่ x เป็น2 y เป็น1ส่วน9ก็นิดเดียวลงมาอีกนะคะ ที่ x เป็น3 y เป็น1ส่วน27ไม่แตะแกน x นะคะ ไม่แตะแกน x แต่เข้าใกล้เนาะเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าไปนะคะ ที่ x เป็นลบ1 y เป็น3ใช่ไหมคะ ที่ x เป็นลบ2 y เป็น9นั่นเองดูลักษณะของกราฟ ดูการพลอตกราฟเนาะชุดชุดตึ๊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 ดนะคุณครูมือไม่ค่อยนิ่งนะคะ ลักษณะของกราฟเป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะแบบนี้ดูนะคะ ถ้า x เพิ่ม y ลด x เพิ่ม y ลด x เป็น1 y ได้1ส่วน3 x เป็น2ลดลงอีกใช่ไหมคะ x เป็น3ลดลงอีก ลักษณะแบบนี้เขาเป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมสรุปก่อนนะคะ เป็นฟังก์ชันลดนั่นเอง เมื่อเป็นฟังก์ชันลดก็คือ ค่า a ต้องมากกว่า0แต่ว่าน้อยกว่า1ใช่ไหม อยู่ในช่วงของ ช่วงสั้นๆใช่ไหมคะ ช่วงสั้นๆตรงนั้น โอเคค่ะ นักเรียนไปดูที่เอกสารหน้า8นะคะ เอกสารหน้า8ก็เป็นแบบฝึกทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ให้พิจารณาว่า ฟังก์ชัน exponential ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลด นักเรียนต้องคิดก่อนว่าเพิ่มเขาเป็นยังไงคะ ถ้าฟังก์ชันเพิ่ม a จะต้องมากกว่า a จะต้องมากกว่าใครคะ ฟังก์ชันเพิ่ม a จะต้องมากกว่า1ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันลด ถ้าเป็นฟังก์ชันลด a จะต้องมากกว่า0แต่น้อยกว่าใครคะ น้อยกว่า1นั่นเองนะคะ ไม่เอา0ไม่เอา1นะ แต่เป็นช่วง ที่น้อยกว่านะคะ ข้อ1ค่ะ ไปดูนะคะ ฟังก์ชันคู่ลำดับ x y โดยที่ y เท่ากับพูดจะไม่พูดคู่ลำดับแล้วเนาะ เราจะดูที่สมการเลยเนาะ เนี่ยสมการตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละอันก็จะเป็นคู่ลำดับ x y x y x y เหมือนกันหมดเลย ใช่ไหมคะ ดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็น x y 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 x y x y x y ดังนั้นคุณครูก็จะพูดตรงที่เป็น สมการเลยเนาะ สมการแรกนะคะ ข้อ 1 ฟังก์ชันแรกนะ จากฟังก์ชันแรกนะคะ y เท่ากับ3ยกกำลัง x ดูที่ a มากกว่า 1 เนาะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นักเรียนตอบเลย เพิ่มสั้นๆเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ คนนี้เขายกกำลัง ติดลบใช่ไหม ถ้าแปลงเขาก็คือ y เท่ากับวงเล็บเศษ1ส่วน2ทั้งหมด x ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันอะไรคะ ลดค่ะ โอเค ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 น้อยกว่า 1ไหม น้อยกว่า 1 นะคะ 0.7 ส่วน 8 ก็คือน้อยกว่า 1 เนาะ 0. กว่าๆเนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมคะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 ตัวนี้เขาได้เป็น y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ใช่ไหม พอเราแปลงเสร็จเนาะ ถ้าเราแปลง เศษส่วนตัวนี้ใช่ไหมคะ จากสมการ y เท่ากับวงเล็บเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ x แปลงสมการเสร็จเขาได้เป็น y เท่ากับ2ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ4ส่วน3 4ส่วน3คือ1กว่าๆแล้วเนาะตรงนี้เนาะ เศษ4ส่วน3ทั้งหมดกำลัง x ใช่ไหมคะ ก็เกิน1ไปแล้วนะคะ เกิน1ก็ต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม หมายความว่า a มากกว่า1ใช่ไหมคะ ตัวนี้ a มากกว่า1ข้อต่อไป4ส่วน5 5ส่วน4เนาะ สลับปุ๊บได้เท่าไหร่คะ พอเราสลับ กลายมาเป็น 5ส่วน4กลายเป็น4ส่วน5ใช่ไหมคะ พอเป็น4ส่วน5ก็ เป็น4ส่วน5ก็เป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมคะ เป็นฟังก์ชันลดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น a น้อยกว่า1มากกว่า0แต่น้อยกว่า1ใช่ไหมคะ ดูข้อ 7 นะคะ
ทีนี้ไอ้ ที่มัน
ไซน์1องศา ไซน์1องศา
ใช่ไหมยังไม่ตอบ
ตอนนี้ต้องมีความรู้เรื่องตรีโกณหน่อยเนาะ ไซน์1องศา ตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดนะคะ
กว่าที่มันจะแสดงออก
เหตุผลก็คือตรงเนี้ย อันนี้คือช่วง 1 องศาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้า ไซน์ก็จะเป็น
ของสัญญาณนี้ของสัญ ยังไม่ได้เซ็นแต่ของกูเซ็นมาหมดเยอะเลยนะ
เห็นไหมคะ แกน x นิดเดียวใช่ไหมแกน x นิดเดียวเมื่อเทียบกับแกน y เป็นฟังก์ชันลดนะคะตัวนี้
เดี๋ยวนะแต่นี่
ข้อ 8
ของตัวเองพิจารณาแต่ไม่
พาย
ไม่
กำลัง x
เกี่ยวเลยที่เกี่ยวกับของไม่จะไม่ทำได้
พายก็คือ
เพราะว่าเป็นตัวที่พิจารณา
180ใช่ไหมคะถ้าพาย ขอยืมวงกลมเนาะ180อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ข้อ 9ข้อ 9 จากสมการ y เท่ากับ 5 ยกกำลัง 4x นักเรียนข้อ 9 ถึงข้อ 18 ข้อ 9 ถึงข้อ 18 จะเป็นสมการหมดเลยนะคะ ไม่ได้มาเป็นฟังก์ชันนะคะ
นั้นนะ
ฟังก์ชันมีถึงข้อ 8 เนาะ แต่ว่าเขาให้เราพิจารณาที่สมการนั่นแหละ นะคะ นักเรียนดูที่ a นะคะ 4 ใช่ไหม ดูที่ a นะคะ เป็น 5 ใช่ไหมคะ เป็น 5 ตัวนี้ก็คือ
พี่ไม่อยู่ไง
ตัวนี้ก็จะเป็น a มากกว่า
ก็แต่ที่
1 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม
เป็นตารางสอนใน
ใช่ไหมคะ
เรามีอยู่แล้วไง เราจะทำย้อนเพราะว่าสอนมาสอนไปแล้วไอ้สอนมา
ต่อไปค่ะ
มันจะทำย้อน
ข้อ 10
เพราะว่าเอพี่ได้ขอตัวทำปี60กับปี60เนี่ยปีที่แล้วมันจบไปแล้วก็ยังทำไปแผนนี้
ข้อ 10 ข้อ 10 ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลดเนาะ
ถ้าไม่ทันก็จะทำ
เป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมคะเขาคือ y เท่ากับวงเล็บเศษ1ส่วน4ยกกำลัง 5x ใช่ไหม ตอนนี้ a น้อยกว่า 1 น้อยกว่า มากกว่า 1 a น้อยกว่า 0 นะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดนะคะ
แผนเรายังไม่ทำตอนนี้อยู่ว่าไม่มีแผนแต่เป็นแผน
ต่อไปข้อ 11 นะคะ ข้อ 11 เป็นฟังก์ชันลดเลยใช่ไหมคะ เป็นฟังก์ชันลดก็คือ
ก็เอา
a น้อยกว่า 0
ส่งไฟล์นี้ไปแล้วก็แผนจบแล้วเขา
ตัวนี้ก็
บอกผมว่า
y เท่ากับ
สนุก
3ยกกำลัง
รู้กันอยู่แล้ว
2x ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็น
แต่
ฟังก์ชันเพิ่มค่ะ
คือรู้เข้าใจอยู่แต่
เดี๋ยวเราเฉลยไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ คือมีธุระจริงๆไม่ได้บังคับให้เอาหรอกแต่อยากให้ผมทำเลยตัวเองว่า
ข้อ 13 ข้อ 13 ไซน์ 2 องศา
เวลาผม
ไซน์ 2 องศานะคะ
อย่างเราเห็นพี่ คือเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรพัฒนางาน
ไม่ถึง 1 ใช่ไหมไม่ถึง1เนาะ
แต่เราก็เขียนงาน
ไซน์2องศานักเรียนดูวงกลม1หน่วยนะคะ
งานที่ทำ
อันนี้ถ้าวงกลม1หน่วยคนนี้ได้ x เป็น1 y เป็น0ใช่ไหม1 0
อย่างที่
0 1ใช่ไหมคะ
ปีนักศึกษาก็ปีงบประมาณ
อันนี้ ลบ1 0นี่ 0กับลบ1นักเรียนดูนะคะ
ก็จะเป็นปีงบประมาณ ถ้าเราก็เลยว่าเอาแค่อบรมได้ไหม
ถ้า2 องศาเขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ
เอาผลงาน อบรมไม่ได้
ดูค่า
ไม่ได้ทำไมเขาไม่
ยังไม่ถึง1ใช่ไหมคะ
วุฒิบัตรก็แสดงว่าไม่
ยังไม่ถึง1น้อยกว่า1ใช่ไหมคะ
เราก็เลย
น้อยกว่า1ค่า a น้อยกว่า1ก็
เขา
ไซน์2องศาเนี่ย ค่าของเขาไม่ถึง1นะคะ
ไม่รู้รายละเอียดอีก
ไซน์2องศายังไม่ถึง1นะคะ
จะ
ดังนั้นถ้าไม่ถึง 1แสดงว่า
อบรมที่
a น้อยกว่า
แน่นอนนี่จบเลย
1มากกว่า0เนาะน้อยกว่า1นะคะยังไม่ถึง 1แสดงว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดนั่นเอง
มี การ ที่อบรมที่สำคัญ
cos
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
4องศาค่ะ
จะเอาเองกำลัง
cos 4องศาก็ยังไม่ถึง1ใช่ไหมคะ
ทุกคนก็วิ่งไป
cos 4องศา
ทุกคนไอ้ที่เราส่งไปตอนนั้นนะห้า อันที่ไปอบรม แล้ว
เกือบถึง1แต่มันไม่ถึงนะคะนักเรียน ดังนั้น a จะต้องน้อยกว่า1มากกว่าหรือเท่ากับ0ตัวนี้ก็ยังเป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมคะ นักเรียนดูข้อนี้ค่ะ ถ้าคุณครูจับสมการเขาใหม่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยกกำลังลบ1อยู่ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง4บวก1ส่วนด้วย a กำลัง4ทั้งหมด ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ ตอนนี้สลับละ คนที่เยอะหารคนที่น้อยได้เกินเนาะ แสดงว่า a มากกว่า1แน่ๆเลย ใช่ไหมคะ a ต้องมากกว่า1นะก้อนนี้นะ แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ข้อต่อไปค่ะ a หารด้วย a บวก1เมื่อ a มากกว่า0อันนี้เป็นฟังก์ชันลดแน่ๆแล้วค่ะ คนน้อยหารคนเยอะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดนะคะ เป็นฟังก์ชันลดนะ ดูนิดเดียว อันนี้พายก็จะเป็น1ส่วน พายทั้งหมดกำลัง x พายคือ1ส่วน180อันนี้ลดแน่ๆใช่ไหมคะ1ส่วน180นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น พายบวก1ส่วนด้วยพาย ทั้งหมดยกกำลัง 2x ใช่ไหมคะ ตัวนี้สลับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ เกิน1แน่ๆ โอเคค่ะ วันนี้คุณครู เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ตามที่ได้ให้นักเรียนทำไป นะคะ นักเรียนไปดู เดี๋ยวในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องได้ทำ แบบฝึกหัด ที่มาจากตัวอย่างที่ 4 นะคะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ในตัวอย่างที่ 4 นะคะ ให้พลอตกราฟใช่ไหม ให้พลอตกราฟของฟังก์ชัน exponential แบบคร่าวๆนะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำเนาะ 1 2 3 4 เลยนะคะ ทำ4ข้อเลย นะคะ แล้วก็ไปดูทดสอบความเข้าใจ ในทดสอบความเข้าใจโจทย์บอกว่า จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดข้อ 1 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ข้อกอไก่ y เท่ากับ 10 ยกกำลัง x อันเนี้ย a อ้าวขอโทษค่ะ ตัวเนี้ย a มากกว่า 1 ใช่ไหมคะ a มากกว่า 1 เขาอยู่ตรงไหน a เขาอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหม a มากกว่า 1 ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มถูกต้องค่ะ โจทย์ให้มาแล้วก็บอกว่ามันเป็นเพิ่มถูก นะคะ ข้อขอไข่ ข้อขอไข่เป็นฟังก์ชันเพิ่มไหม ตัวนี้เราต้องจัดสมการใช่ไหม ข้อขอไข่นะคะ ดังนั้นเขาคือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังลบ x ก็จะเป็น 2 ทั้งหมดกำลัง x ใช่ไหม2กำลัง x นักเรียนดูที่ฐานเขาเกินใช่ไหมคะ เกิน 1 เนาะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มโจทย์บอกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มถูกต้องค่ะ ข้อคอควาย y เท่ากับ 3 ยกกำลังลบ x คนนี้ถ้าเราปรับ เขาคือ1ส่วน3ยกกำลัง x ใช่ไหม แล้วบอกว่าเป็นฟังก์ชันลดก็ถูกต้องใช่ไหมคะ เป็นฟังก์ชันลดก็ถูกต้องนะคะ คนนี้เป็น ฟังก์ชันลดไหม นักเรียนเขาให้ดูที่ a นะคะ เขาไม่ได้ดูที่เลขชี้ คนนี้เขาคือ 5 ยกกำลัง x ส่วน 2 ใช่ไหม a ของเขาคือ 5 ใช่ไหมคะ a ของเขาคือ 5 ถ้า a ของเขาคือ 5 มันมากกว่า 1 มันต้องเพิ่มใช่ไหม แต่โจทย์บอกไว้ว่าเป็นลด แสดงว่าข้อนี้คือไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เฉลยข้ององูนะคะ ข้อต่อไป ข้อใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม หาฟังก์ชันเพิ่ม a ต้องมากกว่า 1 ใช่ไหม หาฟังก์ชันเพิ่ม a มากกว่า 1 อันเนี้ยไปดูที่กอไก่ค่ะ 2 หาร 3 2 หาร 3 ลดแน่ๆ ใช่ไหมคะ มันต้องได้0จุดกว่าๆ ข้อ 2 เห็นแต่โจทย์ a ไม่ถึง 1 เนาะ เป็นลดอีกแล้วใช่ไหมคะ ข้อคอควายค่ะ ข้อคอควายก็คือจัดสมการใหม่เขาได้ y เท่ากับ5ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง x ใช่ไหม5ส่วน4หารแล้วได้1กว่าๆเลยเนาะ อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ หารแล้วได้1กว่าๆข้ององู8ส่วน7ตัวนี้จัดสมการใหม่นะคะ จัดสมการใหม่เขาก็จะได้ y เท่ากับ7ส่วน8ทั้งหมดกำลัง x ไปดูที่ a อันนี้หารแล้วไม่ถึง1ใช่ไหมคะ ไม่ถึง1เนาะตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดแน่ๆ โจทย์ถามว่าข้อไหนเป็นฟังก์ชันเพิ่มข้อนี้ต้องเฉลยว่าข้อคอควายใช่ไหม ข้อคอควายนั่นเอง นะคะ ข้อ3ค่ะ ถ้า f เป็นฟังก์ชันโดยที่ f เท่ากับคูณลำดับ x y โดยที่ y เท่ากับ2ส่วน5 f ข้อใดกล่าวถูกต้องตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดใช่ไหม เป็นฟังก์ชันลดใช่ไหมคะ นักเรียนพอเขียนในรูปฟังก์ชัน exponential เขาบอกว่า ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของคู่อันดับ x y ซึ่งเป็น r คูณ r ใช่ไหม โดยที่ y เท่ากับ2ส่วน5ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ พอพอตกราฟ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดเนาะครูเขียนกราฟคร่าวๆเนาะ ฟังก์ชันลดก็ตึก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 ใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นฟังก์ชันลด ข้อใดกล่าวถูกต้อง domain range โดเมนของฟังก์ชันก็คือ r ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นจำนวนจริงนั่นเอง x เป็นลบ เป็นลบ เป็น0เป็นบวกใช่ไหมลบ0บวก เป็นได้หมดเลย ทีนี้ range ของฟังก์ชัน range ของฟังก์ชัน นักเรียนดูที่แกน y ค่ะ เขาเป็นลบได้ไหม เป็นลบไม่ได้ก็คือเป็น r บวกถูกต้องใช่ไหมคะ โดเมนเป็น r บวก อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เนาะ โดเมนลบ range ของฟังก์ชัน เอาโดเมนไปลบ range โดเมนของฟังก์ชันลบด้วย range ของฟังก์ชันเท่ากับ infinity ถึง0 ลบ infinity ถึง 0 นะคะ ก็บอกว่าข้อใดแล้วข้อใดสรุปได้ว่าเป็นเท็จ ข้อนี้น่าจะเป็นคอควายเนาะ เพราะว่าโดเมนเราไม่ได้ fix ว่าเขาต้องเป็น R บวก ใช่ไหมคะ โอเคเนาะ ข้อ 4 ค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 4 กับข้อ 5 เพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นแบบฝึกในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้เดี๋ยวคุณครูจะหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ